สวัสดีค่ะ วันนี้กลับมาพบกับแม่หมออีกนะคะสำหรับวันนี้นะคะเป็นดวงชะตา นะคะ ความรักการเงินการงานสุขภาพ ของชาวธาตุน้ำนะคะ ประจำเดือนกุมภาพันธ์ 2565 นะคะ ว่าความรักความสัมพันธ์นะคะ การเงินการงานสุขภาพ ในระยะของเดือนกุมภาพันธ์นี้ของชาวธาตุน้ำจะเป็นอย่างไรนะคะ ก่อนการพยากรณ์เสมอทุกคลิปแก๊ปจะพูดเสมอว่า มนุษย์ทุกคนมีการเป็นของตัวเอง ตัวแก๊ปเองก็มีการเป็นของตัวเองนะคะดังนั้น การพยากรณ์ตรงนี้เป็นการพยากรณ์ทั่วไป แก๊ปไม่ได้จำเพาะถึงบุคคลหนึ่งหรือบุคคลใดนะคะ ถ้าใครอยากดูส่วนตัวเดี๋ยวตรง description แม่หมอจะทิ้งรายละเอียดทุกๆอย่างไว้ทั้งหมดเลย ไม่ว่าจะเป็นค่าครูต่างๆ โปรโมชั่นต่างๆ ID Line แล้วก็ Facebook เป็นช่องทางในการติดต่อสอบถามและจองคิวในการพยากรณ์ส่วนตัวนะคะ เรามาดูกันนะคะว่าดวงรายเดือนของชาวธาตุน้ำทั้ง 3 ราศีเนี่ยจะเป็นอย่างไรนะคะ ได้แก่ชาวราศีมีน ชาวราศีกรกฎ และก็ชาวราศีพิจิกนั่นเองนะคะ เรามาดูไพ่กันเลยนะคะ การเงินการงานความรักสุขภาพของ ชาวธาตุน้ำในเดือนกุมภาพันธ์ 2565 นี้เนี่ยจะเป็นอย่างไรนะคะ สำหรับพี่ๆเพื่อนๆใน TikTok นะคะ สามารถปัดทางด้านขวา ไปที่หน้าช่องของ TikTok ของแม่หมอได้เลย จะมีโลโก้ YouTube อยู่ สามารถจิ้มที่ลิงก์แล้วก็ไปดูคลิปเต็มที่ช่องได้เลยนะคะ ที่ช่อง YouTube ของแม่หมอนะ 9ไม้เท้า 10ดาบ The Tower King of Wands 8ไม้เท้า ขอไพ่พิเศษ1ใบนะคะ คิงถือเหรียญขอโทษค่ะควีนถือเหรียญ โอเค จากพลังงานที่ได้รับนะคะ ต้องบอกว่า จริงๆเนี่ยในเดือนกุมภาพันธ์เนี้ย ชาวธาตุน้ำทั้ง3ราศีเนี่ย คุณมีเรื่องที่ต้องให้คิด แล้วก็มีเรื่องที่ต้องให้ตัดสินใจอะไรบางอย่างกระทันหัน หลายๆเรื่อง มันเหมือนว่าเดือนนี้คุณอาจจะเจอปัญหาหลายอย่าง หรือปัญหาที่มันคาราคาซังมาอยู่ก่อนแล้ว แต่ในเดือนนี้ มันเหมือนปัญหานั้นมันเข้ามากรูพร้อมๆกัน แล้วทำให้คุณมีความรู้สึกว่าตัวของคุณเองนั้นน่ะยังไม่สามารถจัดการหรือเคลียร์ปัญหาอะไรได้ ในเดือนนี้มันเป็นเดือนที่ปัญหามันมาพร้อมๆกัน และทำให้คุณไม่สามารถที่จะแก้ไขปัญหานั้นได้ทัน แต่ถามว่าผ่านไปได้ไหมผ่านไปได้ แต่มันเป็นจังหวะที่คุณค่อนข้างปวดหัว แล้วก็มีความรู้สึกว่าโอ้โหแบบ ถ้าจะมาขนาดนี้บางทีแบบ ขอเวลาตั้งตัวหน่อย บางทีขอจังหวะหน่อยได้ไหมบางทีบางจังหวะมันไม่พรูฟมันไม่ลื่นมันไม่คล่อง แล้วนี่เล่นประมาณแบบว่าปัญหามาทีเดียวเลย ทำให้ในเดือนกุมภาพันธ์ 2565 นี้ ชาวธาตุน้ำทั้ง3ราศีได้แก่ชาวราศีมีนกรกฎและก็พิจิก ค่อนข้างปวดหัวแล้วก็เหนื่อยหน่ายกับปัญหาที่มันคาราคาซังและตุ้มเข้ามาเป็นโกโก้ครันช์ทีเดียวได้แก็ขออภัยในเสียงการแจ้งเตือนนะคะ มันเป็นอะไรที่ค่อนข้างเหนื่อยจริงๆนะแต่ถามว่าคุณผ่านไปได้ไหมคุณผ่านไปได้แต่ว่ามันจะเหนื่อยนิดนึงนะคะ พอมาดูในเรื่องราวของการเงิน จะมีความรู้สึกว่าการเงินของชาวธาตุน้ำทั้ง3ราศีในเดือนนี้เนี่ยยังไม่ค่อยดีนักเรียกได้ว่าเป็นจังหวะของการหมุนเงินมากๆหามาใช้ไปหามาใช้ไป หรือ หามาได้ปุ๊บ มันพอดีกับรายจ่าย มันแมทกับรายจ่ายมันแมทกับทุกสิ่งทุกอย่างที่เรามีเลย นะคะการเงินจึงจัดอยู่ในเกณฑ์ที่ว่า ฮอยเหนื่อยเลยหามาใช้ไปมันพอดีเกินไปจนมีความรู้สึกว่า อะไรเนี่ยนะคะ 3 เรื่องสุขภาพของชาวธาตุน้ำทั้ง3ราศีในเดือนนี้ก็ไม่ค่อยดีอีกเช่นกัน แกมีความรู้สึกว่าในช่วงนี้คุณค่อนข้างจะมีอาการป่วยกระสอบกระแส หรือมักจะเป็นหายซึ่งอาการป่วยนั้นมันจะเกิดขึ้นจาก ส่วนมากมันจะเป็นโรคเดิมๆของชาวธาตุน้ำนะคะทั้ง3ราศี โรคที่มันวนเวียนอยู่ในตัวของคุณมันเป็นหายมันไม่หายขาด เดี๋ยวหายเดี๋ยวเป็นเดี๋ยวหายเดี๋ยวเป็นอะไรประมาณนั้นนะคะซึ่งก็อาจจะต้องใช้เวลาในการรักษาหรือว่าเยียวยานิดนึงนะคะ พอมาดูในเรื่องของ ความรัก คือจริงๆคุณอาจจะตกอยู่ในสภาวะของความรู้สึกที่มัน หนักตรงที่บางครั้งคุณอาจจะมีความรู้สึกว่า คุณกำลังตกอยู่ในสถานการณ์ที่มันพูดไม่ได้ บอกไม่ถูก รู้ทุกอย่างแต่ไม่สามารถที่จะจัดการอะไรได้ ในเรื่องของความรัก บางครั้งที่ผ่านมาคุณอาจจะเป็นฝ่ายที่ยอม คนของเราอยู่อย่างหนึ่ง หรือเสมอๆมันจึงทำให้ตรงเนี้ยมันเป็นแรงเสียดทานที่ทำให้คุณเนี่ยต้องเจอหรือประสบปัญหา เกี่ยวกับเรื่องของความรู้สึกหรืออะไรก็ตามที่ทำให้ ชาวธาตุน้ำทั้ง3ราศีเนี่ย แบกในเรื่องของความรู้สึกไว้เนี่ยเพียงลำพัง ดังนั้นเวลามันเกิดเรื่อง หรือมันมีปัญหาอะไรก็ตามเนี่ย มันเหมือนว่าคุณรู้สึกมากกว่า เวลาที่ต้องแบกรับหรือต้องทะเลาะหรือมีปัญหาหรือมีความสุขหรือความทุกข์เนี่ย ชาวธาตุน้ำก็มักที่จะต้องรับ แล้วก็ประสบปัญหาในเรื่องของตรงนี้ไป เสมอๆเลยโดยที่แบบ คู่ครองหรือคนรักของคุณอาจจะไม่ได้ใส่ใจ ไม่ได้สนใจแล้วก็ไม่ได้โฟกัส หรือไม่ได้ให้ค่าของชาวธาตุน้ำ ทั้ง3ราศีมากพอเหมือนที่คุณให้เขานั่นเอง ในเดือนนี้สิ่งที่ไพ่ขึ้นคือเดี๋ยวมันจะมีเรื่องบางเรื่องที่เหมือนคุยกันแล้วไม่รู้เรื่องอะ บางอย่างมันไม่ใช่ความลับหรอก มันไม่ใช่เรื่องปิดบังหรอกแต่มันเหมือนไพ่ขึ้นว่าเขาไม่อยากพูดอะอยู่ดีๆเขาก็ไม่อยากพูดเขาไม่อยากบอกเขาก็ไม่พูดเขาก็ไม่พูดเขาก็ไม่บอก เขาก็นิ่งเขาก็ทำมันอะไรอย่างเงี้ยไปซะเฉยๆซะอย่างนั้น อะไรประมาณนั้นนะคะ ไพ่เจ้าขาแล้วไพ่อยากบอกอะไรเกี่ยวกับเรื่องราวความรักให้กับชาวราศี ธาตุน้ำทั้ง3ราศีหรือไม่แก๊ปขอไพ่3ใบนะคะครับขอไพ่เพิ่มเติมนะ6ไม้เท้า The Jade 7ไม้เท้า7คทา บางทีความรักมันก็เป็นเรื่องที่ค่อนข้าง ละเอียดอ่อน บางสิ่งบางอย่างไม่มีใครรู้ตัวเรา ดีเท่ากับตัวของเจ้าของเรื่องเอง เนาะ สิ่งหนึ่งที่ไพ่3ใบอยากฝากแก๊ปผ่านบอกชาว3ราศี ธาตุน้ำก็คือ ถ้าในเมื่อ คุณมั่นใจว่าคุณเลือกแล้ว ถ้าคุณมั่นใจว่านี่คือความสุขของคุณถึงแม้ว่ามันจะมีความทุกข์มาปะปนบ้าง หรือมีความระแวงมีความอะไรบ้าง แต่คุณก็คิดว่านี่มันคือความสุขที่แท้จริงของคุณ ก็อาจจะต้องดำเนินไป ถึงแม้ว่ามันจะมีปัญหาอยู่บ้างหรือว่าทุกข์ใจอยู่บ้างก็ตาม นะคะ แต่ไพ่ขึ้นบอกว่าคุณเลือกแล้ว ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นก็ตาม คุณก็ต้องยอมรับ แต่คุณก็ยอมรับมันจริงๆนะเนี่ยไพ่ขึ้นอย่างเงี้ยนะคะ แล้วก็ เป็นไปในทิศทางที่คุณเลือก ไม่ว่ามันจะก้ำกลืนฝืนทนหรือมีความสุขบ้างเป็นบางวัน หรือไม่มีความสุขเลยในบางวัน แต่คุณก็มักที่จะเลือกแล้วก็ยอมรับในผลของการกระทำนั้นเสมอๆเลย นะคะ ก็ยอมรับการตัดสินใจนะ และการพยากรณ์ตรงนี้ก็แม่หมอก็อ่านไปตามหน้าไพ่นะคะ ตรงไม่ตรงยังไงแม่หมอก็ ขอโทษชาวธาตุน้ำทั้ง3ราศีด้วยนะคะ แล้วก็ สำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณมากๆเลยนะคะ ทุกๆยอด Subscribe ทุกๆยอดกดไลค์ทุกๆยอดคอมเมนต์เลย ทุกๆอย่างคือกำลังใจอย่างดีมากๆเลยนะคะสำหรับวันนี้แม่หมอไปแล้ว ฝันดีราตรีสวัสดิ์นะคะ บ๊ายบาย